ัสดีค่ะวันนี้ไทม์มาชแนลเราจะมาทำโกโก้ดิงสติ๊กโกโก้นมเหนียวนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ไทม์มาชแนลเราจะมาทำโกโก้ดิงสติ๊กเฟสมิลนะคะชอยลิ้วอัต่จะเยาวเฟสมิลสิ้นไหนนมสดนะคะโกโก้พาวเดอร์โกโก้พาวเดอร์โกโก้ฝันลีนไหน นมสดนะคะเราจะใช้150 ml นะคะซินไนเอาเดชจะยงยัดปั๋มศัพ ml นินไนเอาเดชจะยงมุนสับ ml constant milk we have to use 50 ml or 60 ml fresh milk we have to use 150 ml to 200 ml and then cocoa powder we have to use 2 spoon 1 spoon 2ู Two spoon. ้อนโคโคฟันเอาเดี hmm. ๋จะยงเหลืองฉาเหลืองกั้งแิ้วจืดเอาเดี๋ยวจะลงนมถั่ว50 ml ถิง60 ml ที่สับทาเหวาลนิดๆจะส่8 ml นี่จ่างหากถ้าชอบหว very s w คุณ you can use 60 ml to 80 ml It's ได้ง e า y ๆสำหร o บท o โคโค t สติ k Face Meal And then we have to put constant meal เอเจะรอสิ้นไหนเราลงนมข้นหวานนะคะลงไปแล้วเราก็ mix it together กาวใหม่อชัยของการต์นเวเ y easy for doing cocoa stick face Meal we have to mix together slowly slowly mix เราจะมัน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 กาวใหม่ให้ใส่ก็คือเขาจะ e ่อยชี้มันมันหยุ่นละ a ่ายๆสามัญชิาน h น่ากินมากทุกคนก็จะชอบก e t e t o มา e i s at h o m e ะช good and safe we have to mix เก้ three minute s like this เราจะกาวเหลืองที่ส้ขั้นจงนะคะเก้าูคือหยงใส่ we have to mix o d we have to mix o d like this one or two minute mix it it have stick like this it's very well and then we have to put the gas Glass. and put the milk in glass เราจะจะเติมซีน่าลงไปซีน่าซีน่าจะ用150-200 ml ดูว่าแจ้วนี้ใหญ่หรือไม่ใหญ่ค่ะต่อไปก็จะติดลงไปค่ะง่ายมาก ก็เมนูง่ายๆง่ายดายงรียกจะปัดโตายแลงไยที่อากาศ้อยต่งแต่ันใช้ทุกอย่างตักแชเบลล์อีสีโคดูยงมิวสิก Cocoa meal stick We have to finish Cocoa meal stick Have like it. It's very really nice and very really easy When we have to serve We have to put the spoon For serving